ความเป็นตัวตนของผมเข้าไปในมือถือเยอะครับผมตั้งให้เลือกสี
อ่า
แล้วก็เขาให้ใส่ลายเซ็นผมเข้าไปในมือถือด้วยครับผม
มันมีสีมงคลที่เป็นว่าพูดถึงด้วย
ใช่ครับผมแซงโกภาษาไทยผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกันครับ
ใส่สีทอง
ใช่สีทอง
ใช่ประมาณอย่างนั้นนะครับผมใช่ครับ
ไอเดียนี้มาจากไหนแบบเป็นสี
จริงๆก็มาจากเป็นแบบของขลังเลยครับ
อ๋อ
อยากลองเอาไปแบบว่าแบบให้มือถือมันไปกับเราทุกที่อยู่แล้วนะอยากให้แบบมันเป็น อะไรอะของ
พกติดตัว
เครื่องรางของขลังเครื่องรางเลยเหรอครับ
ไม่มา
ครับผม
จริงๆสีทองมันส่งเสริมชีวิตเรายังไงบ้างเราถึงเลือกว่าเป็นสี
สีเนี้ย
คือถ้าดูจากอ c เซสซอรี่หลายๆอย่างที่ผมใส่ผมจะรู้ว่าผมไม่ค่อยได้ใส่สีเงินครับผมและทองแบบทองเลยผมก็ไม่ใส่ผมจะใส่เป็นแบบว่า rose gold หรือว่าคล้ายๆสีของ 14 รอบเนี้ยครับผม ซึ่ง หลังจากที่ผมเริ่มใส่เป็น rose gold เนี่ยผมว่ามันชีวิตดีขึ้น
แบบไหนบ้าง
เออ
ดีขึ้นในด้านไหนบ้าง
ก็รวยขึ้นครับ แล้วก็
จองเลยจองเลย
จองจอง
ไม่ไม่แล้วก็
ก็จองสีนี้ละ ก็เป็นสีประจำตัวแบมเลยไปเลยไหมอะ
ส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็น rose gold อย่างเดียวเลยครับคือจริงประจำตัวผมก็เป็นสีแดงแหละผมว่าแต่ว่าสีแดงมันก็เสริมมงคลเหมือนกันนะอะไรประมาณนี้ใช่ครับผม
แต่ใส่ rose gold นี่คือรวยขึ้นเลย
โน้ต14มันระบบปฏิบัติการมันเป็นยังไงแบบ
ไอ้นะครับผม
ระบบปฏิบัติการมันเป็นยังไง
ระบบเอาจริงคือเขาก็มีหลาย ๆ ฟีเจอร์เข้ามาที่มันจะเป็น AI เข้ามาช่วยครับผมรอบนี้ก็จะมี2ฟีเจอร์ที่ผมชอบคือ Circle to Search ก็คือทุกคนน่าจะผมว่าน่าจะเคยลองใช้กันแล้วนะที่แบบว่าเราดูแล้วแบบสมมติเราเจอส้มตำเราไม่รู้ว่ามันร้านไหนเราก็เนี่ยวงกลมตรงเนี้ยแล้วก็ให้มัน search เองครับผมแล้วเขาก็จะบอกว่าแบบมันเป็นส้มตำของร้านไหน สมมติถ้าเกิดมีเขาเรียกว่าอะไร แบบ มีเสื้อตัวหนึ่งอยากซื้อเราไม่รู้แบรนด์อะไรเราก็เนี่ย Circle แล้วก็ search ไปครับผมแล้วเขาก็จะบอกว่าแบบซื้อที่ไหนได้บ้างเป็นของแบรนด์อะไรราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
มันก็เพื่อความสะดวกสบายในการใช้ในชีวิตประจำวัน
ใช่ครับใช่ครับผมใช่ครับเพราะแบบมันมีหลายอย่างที่แบบเราเจอเรา save ไว้เราต้องมานั่งหาอีกทีนึงอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ต้องทำอย่างนั้นแล้วครับผม
แบตเตอรี่มันทนไหมแบบ
เป็นซีรีส์แบบโอ้
กี่ชั่วโมงนะ
กี่ชั่วโมงเหรอโห ว่ามันอยู่ที่คนป่ะครับว่าจะใช้เยอะแค่ไหนครับผมแต่ผมว่าจริงๆมันก็ run ได้ทั้งวันครับผมแล้วก็ตั้งแต่รุ่นที่แล้วแล้วเขามี fast charge เนาะซึ่งมันชาร์จแบบแค่ไม่กี่สิบนาทีมันก็เต็มร้อยแล้วครับผมนะครับครับ
งั้นแบมฝากหน่อยไหมกับ
ฝากก็ฝากXiaomi Redmi Note 14 Series ด้วยนะครับผมตัวใหม่ครับใคร อยากมงคลอยากรวยก็ไปจับจองกันแล้วกันครับ
สักเลขไหมคะงวดนี้เลยไหม
14
นี่คือ
ถ้าได้จริงนี่คือมันจะเป็นของขลังจริงๆเลย
ให้เลขแล้วเนาะ
ลองไปดู
โอเค
ครับ
อ่ะถามถึงเรื่องบริษัทหน่อย
อ้าว บริษัทเปิดใหม่
โอ้ยใช่
เออตึกแบบ
ไม่คือ
อลังการมากอ่ะ
แต่ผมไม่ได้เป็นบอสนะครับทุกคนอย่าเข้าใจผิดครับผมแค่เป็นศิลปินคนแรกครับผมแล้วก็ผมแค่แบบว่าเข้ามาเขาก็ให้ความอิสระผมด้วยการแบบเขาเรียกอะไรแบบช่วยดีไซน์ตึกช่วยแบบว่า แบบเขาเรียกว่าอะไร interior อะไรอย่างเงี้ยแหละครับผมเพราะว่าเขารู้ว่าผมชอบอยู่แล้ว
แต่ว่าลุคเราทุกคนเข้าใจว่าเป็นบอสหมดเลยนะเพราะว่าอาจจะดูร่ำรวยความร่ำรวยของเรา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวจริงๆถ้าเกิด search เข้าไปดูในเว็บเนี่ยมันจะขึ้นชื่อบอสอยู่นะครับผมซึ่งไม่ได้มีชื่อผม
แต่ทุกคนคิดว่าแบมเป็นเจ้าของตึกแล้วนะ
อ่ะก็อาจจะมีอำนาจในส่วนนี้แต่ว่า ไม่
แต่ว่ามีส่วนไหม
มีส่วน
อะไรนะผม
มีส่วนมากน้อยขนาด
ก็เป็นศิลปินคนแรกครับผมแน่นอน
รวมทั้งเป็นผู้บริหารด้วยไหม
ถือหุ้นไหมถือหุ้นไหม
ไม่ถือไม่ถือครับผมคือผมเป็นแค่เขาเรียกว่าอะไรครับเป็นแบบเป็นศิลปินคนแรก ซึ่งเขาก็ให้อิสระผมในการแบบว่าช่วยแบบที่แบบว่าตั้งฐานของค่ายประมาณเนี้ยผมด้วยแบบว่าไม่ว่าจะเป็นการตั้ง system หรือว่าแบบแบบอย่างเรื่องออกแบบตึกดีไซน์ตึกอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าแบบสมมุติถ้าเกิดมีพนักงานคนใหม่เข้ามาในทีมไหนอะไรเงี้ยเขาแบบว่าแบบให้ผมสามารถเลือกได้ว่าแบบว่าคนไหนที่แบบควรที่จะเข้ากับค่ายเราอะไรประมาณนี้
อย่างเราดีไซน์เราต้องมีสีมงคลไหม
ในนั้นเหรอครับผม
อันไหนแล้วทำให้แบบว่า
ผมจริงๆตอนแรกผมอยากจะตั้งศาลพระภูมิด้วยนะแต่ว่าที่เกาหลีมันไม่รู้ต้องไปขอใครอะครับตอนแรกอยากจ้างพระพิฆเนศที่หน้าผมที่ตรงนั้นแต่ว่าแบบจริงๆ สมมติถ้าเกิดในอนาคตเราแบบว่ามีศิลปินคนอื่นเข้ามาแล้วเขาไม่ได้เป็นพุทธเนี่ยเดี๋ยวมันแบบว่ากลัวแบบมันจะรบกวนเขานิดนึงผมก็เลยแบบว่าก็เลยไม่ตั้งไปครับผม
ก็อย่างที่แบมดีไซน์เป็นสไตล์ไหน
ผม modern ครับผมก็ข้างในเนี่ยมันจะมีสามสีเป็นหลักก็คือเป็นสีดำนะครับสีขาวแล้วก็เป็นสีไม้ครับผมประมาณนี้ครับ
มันมีความหมายยังไงบ้างครับผม
อันนี้มีความหมายเลยครับมันดูมันก็เขาเรียกว่าอะไรคือ มันดูเรียบง่ายอะผมอยากให้มัน simple ครับผมเรียบง่ายแต่ว่าง่ายแบบที่ดูมีอะไร <laughs> ง่ายแบบดูมี detail อะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งว่ามันก็คล้ายๆกับการแต่งตัวผมแล้วคือแบบผมก็จะแบบถ้าบนเวทีผมอาจจะแบบแต่งเวอร์หน่อยนิดนึง แต่ว่าถ้าเป็นชีวิตประจำวันเนี่ยผมก็จะแบบว่าแต่งแบบเป็นอัศยปกติและอาจจะแบบแค่แบบมีสร้อยเข้ามาอะไรประมาณนั้นครับ
แต่อ c เซสซอรี่ที่ใส่อยู่นี่ก็
เออมัน
อันนี้ก็สีมงคล
แทกตาอยู่นะ
มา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 เดี๋ยวผมพูดมือเดียวนะ
ใหญ่กว่านิ้วโป้งเหรอลูก
มาอันนี้ก็ทรัพย์สินเฉยๆครับผมวันไหนผมล้มละลายผมก็เอาถอดมันมาขายได้
ไม่ปวดนิ้วไหมครับไม่ปวดนิ้วไหม
อะไรก็ไม่น่าไม่น่า
ไม่มันปวดนิ้วไหม
ไม่ปวดครับผม
ไหนไหน
ยกนิ้วขึ้นไหมลูก
อันนี้ตอนดีไซน์มาคือเขาดีไซน์เขาก็ดูจากส่วนสูงแล้วก็น้ำหนักของผมด้วยครับผมเวลาผมใส่แบบว่ามันจะได้แบบไม่รู้สึกแบบว่าไม่สบายตัวเลยอะไร
อัญมณีข้างหน้าเป็นอะไรอะคะ
อันนั้นผม
มันเป็นอัญมณีอะไร
เป็นเพชรหรือเป็นอะไร
อันนี้เป็น diamond ครับผม
diamond
ครับผม
แบมรู้ไหมว่ากี่กะรัต
รู้ครับ
กี่กะรัต
ผมไม่อยากบอกอ่ะ
กระซิบกระซิบกระซิบมาก็ได้บอกใคร
รู้ไหมเลขอะไรแบมเลขอะไร
ต้องบอกใช่ไหมเออ
นิดนึงนิดนึง
45กะรัตครับ
ทำไมเราถึงตัดสินใจเป็น
เลขมงคลไหมคะเนี่ย
ไม่ครับผมไม่คือผมจะมีที่ที่แบบว่าผมแบบว่าไปเขาเรียกว่าอะไรครับ costume jewelry ของผมอยู่แล้วใช่ไหมครับผมซึ่งเขาก็จะขายเพชรเป็นแบบว่าเป็น diamond เป็น diamond มี sapphire มีหลาย ๆ อย่างเป็นเขาเรียก stone นะครับผมแล้วผมก็ซื้อเพชรอันเนี้ยมาได้สักคู่แล้ว แต่ผมก็เก็บไว้เฉยๆครับผมแบบเอ๊ะทำไมไม่เอามาทำบ้างเนาะผมก็เลยเอามาทำดูครับผม
มันแสดงแบมซื้อเก็บไว้นานแล้ว
ก็ประมาณปีกว่าๆว่าครับผมใช่ครับผม
จริงๆใส่แล้วมันเพื่ออะไรหมายถึงว่าใส่ไปตลอดไหมหรือว่า
อ๋อ อันนี้คือความหมายของวงนี้คือ Champion Ring ครับผม
อ๋อ
ครับผม คือแบบสมมติถ้าเกิดทุกคนได้ดู NBA อย่างเงี้ยเขาจะมี Champion Ring ตอนเขาชนะใช่ไหมครับผม ซึ่งก็ใส่แบบว่าเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร
ที่พึ่งอย่างเงี้ยเหรอ ยึดเหนี่ยวไม่ใช่
ไม่ขนาดนั้นคือโชว์ถึงศักดิ์ศรีผมอะแค่นั้นแหละครับผมประมาณนั้นนะครับผม
แบ
แค่นั้น
มรู้ไหมว่ามันตอนนี้มันชนะเลิศทั้งประเทศ
ชนะเลิศแล้ว
ทั้งประเทศละ
ทั้งประเทศแล้วว่า
ไม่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 ครับผม
แชมเปี้ยนลิงโพที่45ของเราเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็แบบว่าถือว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรก็แบบ <coughs> แบบว่าให้ความสำคัญตัวเองแล้วครับเหมือนแต่งงานกับตัวเองผมเลยใส่นิ้วนางครับผม
ก็
ใช่
คือมั่นตัวเอง
ใช่ครับ โสดตลอดไป
แต่ว่าอันที่เป็นสร้อยล่ะค่ะ
ครับผมอันนั้นก็เหมือนกันครับเป็น diamond เหมือนกันครับผมใช่ครับอันนั้นก็ซื้อมาพร้อมกันเป็นเพชรธรรมชาติอันเดียวกันครับผมซึ่งอันนั้นก็จะอีกกะรัตหนึ่งแต่ผมขอไม่บอกอันนั้น <laughs> ครับผมอันนั้นก็เอามาทำ
อ่า
ก็คือทำให้มันเป็นเซตเดียวกัน
เป็นสร้อย ใช่ครับผมใช่ครับ
จริงๆเวลาเลือกเอาใส่ออกงานไหนหรือว่าต้องใส่งานไหนเพื่อความมั่นใจหรือว่าเสริมยังไง
ผมว่ามันแล้วแต่ชุดมากกว่าครับผมส่วนใหญ่ผมจะใส่งานที่แบบว่า ผมคิดว่าต้อง เขาเรียกว่าอะไรครับผม อ่าฮะที่มันจะเป็นทางการหน่อยละกันประมาณนั้นครับผมใช่
อ่า แต่ถ้าชุดมัน match ก็ใส่
ก็ใส่บ้างครับผม
ถ้าไม่ match ก็ไว้ก่อน
ใช่ครับผมใช่ครับผมครับผมอายมากเลยเหมือนออกมาอวดเลยอะพี่เมื่อกี้
เอาไม่
จริงๆนะครับ
ชื่นชมชื่นชม
ไม่อยากออกไม่อยากออก
ดี
ครับผม
กับเกาหลีครั้งนี้ไปขึ้นคอนเสิร์ตที่มหาลัยที่เกาหลีมา
อ่าใช่ยอนเซเดย์ครับผม
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
สนุกครับจริงๆก็ตื่นเต้นแหละครับผมพอดี แบบช่วงนี้ผมจะคือ2 ปีที่ผ่านมาผมแบบว่าออกรายการเกาหลีเยอะใช่ป่ะซึ่ง แบบแล้ว1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็คือเริ่มแบบว่า ออกจากเกาหลีมาเจอกับแฟนคลับทั่วโลกเหมือนเดิมอะครับผมซึ่ง นานๆทีจะได้กลับไปที่เกาหลีแล้วมันเป็น แบบว่างานใหญ่ด้วยอะ ผมก็ตื่นเต้นนิดนึงครับแบบไม่รู้ว่าแบบว่าเขาจะ enjoy กับสองสามเพลงที่ผมเพิ่งเคยโชว์ที่เกาหลีครั้งแรกเลยด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็โชคดีครับที่ดูแล้วทุกคนเขาก็ enjoy ดีครับผมฮะ
แต่ไปทัวร์รอบโลกมาแล้วเนาะน่าจะคุ้นเคยกับบรรยากาศการโชว์บนเวทีคอนเสิร์ต
อ่าใช่ใช่ เออแต่มันก็คนละแบบครับผมถ้าเกิดผมโชว์ให้กับแฟนคลับที่เกาหลีเนี่ย เขาก็จะแบบว่าเป็นสไตล์การดูของแฟนคลับเนาะแต่ว่าถ้าเกิดไปของมหาลัยเนี่ยเขาจะมีความ เขาจะมีความยังมีความแบบว่า สนุกมีความมันนะครับผมซึ่งมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยผมเหมือนโชว์ Water Bomb มากกว่าเหมือนโชว์สงกรานต์นะครับผมประมาณนั้นครับผม
แบบก็ต้องเต็ม steam อย่างนั้นอ่ะ
ใช่ครับผม ก็พอไปถึงแล้วเห็นผมเห็นเขามี water cannon ใช่ไหมผมก็เลยแบบเออเดี๋ยวเปลี่ยนให้มันเป็นบรรยากาศ water bomb ไปเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับผมครับ
ก็ได้กระแสตอบรับที่ดีมากเหมือนกันนะแบมครั้งนี้
เอาก็ขอบคุณทุกคนครับผมที่แบบว่าคอยสนับสนุนต้องขอบคุณฝั่งเกาหลีด้วยครับที่แบบว่าเขาก็แบบว่าให้ความร่วมมือแบบว่าแบบเป็นกำลังใจเชียร์ผมแบบบางคนที่ไม่รู้จักผมที่งานนั้นเนี่ยเขาก็แบบว่าเหมือนเอ็นดูแล้วก็แบบสนุกตามไปด้วยอย่างเงี้ยครับ
แต่ที่แฟนๆคนไทยรออยู่นี่คืออัลบั้มเพลงไทยค่ะ
<laughs> นี่เรา
โพสต์ออกมาขนาดนี้
<laughs> นี่ผมได้โพสต์อะไรผมยังไม่ได้โพสต์อะไรเลยหลังจากนั้น
ทุกคนรอ
ทวิถาม
ผมอยู่ไปเงียบมากเลยนะเนี่ย
ทวิชา
ทวิถาม
โอ้โหส่งโอ้โห
ทวิถามว่าถ้ามีเพลงไทยทุกคนจะยังไง
เออจะร้องตามไหม
ก็ถามเฉยๆไงดูก่อนว่าแบบว่าเขาแบบว่าจะร้องกันไหมอะไรอย่างเงี้ยผม
เออ ไม่ใช่แอบทำแล้วเหรอ
ก็แบบทำไปเรื่อยๆเพลงผมทำเรื่อยๆอยู่แล้วครับผม
อ๋อ
แสดงว่ามีโอกาส
จะ
มี
เร็วๆนี้แหละใช่ไหม
มีโอกาส
จริงๆตอนทำมันยากไหมครับตอนมันร้องอะครับ
แอบหลุด นั่นน่ะสิแอบหลุด
ใช่เพราะน้องภาษาไทยไงมันจะยาก
อ้าวเพลงใหม่
เออ <coughs> อ่ะถามว่า โห พี่
หายากไหม
อ่ะมีหวังไหมก็มีหวังครับผมมีหวังมีหวังมีหวังก็อย่างที่บอกไปครับถ้าเกิดผมทำมาจริงๆผมจะไม่ทำแค่ปล่อยเพลงผมจะเอาให้มันเต็มที่ครับผมแล้วเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะ
อัลบั้มมีแน่นอนถ้าอย่างนั้น
อ่ะไอ้ว่ามันก็ต้องมีสิครับผมแต่ว่าอาจจะเป็นของไทยของ
อ่า
K-pop T-pop อะไรผมไม่รู้
ไม่อัลบั้มไทยอัลบั้มไทยล้วนไงไทยล้วนนะ
ดูก่อน รอบนี้ผมใส่อยู่เงียบๆอย่าง
จริงๆพอทำอัลบั้มไทยมันความท้าทายมันอยู่ตรงไหนสำหรับแบม
สมมติถ้าเกิดจะทำใช่ไหมครับ
เออถ้าจะทำอ่ะเออ
ถ้าเกิดจะทำ หรือว่าแบมจะตอบว่าทำไปแล้วมันยากตรงไหน พูดได้หมด
อ่ะสมมติถ้าเกิดจะทำจริงๆเนี่ยคือ มันก็จะมีสไตล์เพลงของผมที่ผมทำไว้อยู่แล้วใช่ไหมครับผมซึ่ง ผมว่าความยากก็คือไม่ใช่ยากผมว่าพูดเป็นความกังวลดีกว่าครับก็คือไม่รู้ว่าคนไทยแบบนอกจากแฟนคลับผมนะเขาจะ get สไตล์เพลงที่ผมทำมาหรือเปล่าประมาณนั้นละกันครับผม
แต่เขาคง get แหละเบม เพราะว่า
ขอให้เขา get ละกัน
เขาก็ติดตามผลงานเบมกันทั้งประเทศแล้วไง
ขอให้เขา get ละกันครับผม <laughs> ขอให้เขา get ละกันครับ
อ่ะใบเฟิร์น
ไอพี่
เอา
มันแค่วันเดียวเอง
มันเขินอะไรขนาด
หยวนๆนะ
ผมว่าเขินนี่ผมประมาณนั้นผมก็
ประมาณนั้น
เออประมาณนั้น
อันนี้คือเขินตัวบิดเลยอ่ะ
ผมนึกไม่ถึงว่าเขาจะมาวันนั้นนะ
เขามาเซอร์ไพรส์เบมเหรอ
ก็ผมไม่รู้จริงๆครับผมใช่ครับทางแบรนด์เขาก็ เงียบไม่บอกอะไรผมเลยครับผมก่อนขึ้นเวทีเขาก็ไม่บีบผมด้วย ครับผม
เขาแฟนๆหลายคนแซวว่าแบมโตแล้ว
แต่ผมก็แอบตกใจนะแบบทำไมเชียร์กันเยอะขนาดนี้ ครับผมแต่ว่าจริงๆก็นะครับหลังจากวันนั้นผมก็
เสียอาการ
คือ โดนแซวเยอะจริงๆแบบเพื่อนเพื่อนที่ไทยที่รู้จักอย่างเงี้ยแบบพี่ๆดาราคนอื่นเงี้ยเขาก็แซว แบบนี้อยู่จริงจังหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ผมก็แบบผมอายครับแต่ว่าผมก็แบบวันนั้นผมก็แบบเล่นเอาตลกเอาสนุกไปเฉย
อาการก็ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้แหละ
ประมาณตรงนี้แหละครับผมใช่เออผมเป็นแฟนคลับเหมือนพี่ไทยอนที่ผมชอบครับผมคือแบบว่าก็ชอบแนวเดียวกันครับผมคือก็ขออยู่แค่ในโซนแฟนคลับก็พอ ได้ครับผม ใช่ครับ
เรือพายได้ไหมครับ
ไอ้นะผม
เรือพาย
พายเรือได้ไหม
เรื่อง
พายเรือไหม
อันนั้นมันอยู่ที่ทุกคนแล้วแต่
เขาไม่ติดที่ทุกคนจะไปกับล่องเรือไปกับเรา
ผมโอเคว่าผมก็โดนพายหลายรอบแล้ว อันนี้ต้องไปถามพี่ใบแล้วกันว่าเขาอนุญาตให้พายหรือเปล่า
พี่ไปถามให้
ไม่ทำไม่ต้องถาม แต่ว่าผมว่าเอาแค่พอสนุกเอาแค่บันเทิงดีกว่าอย่าแบบไปลง detail จริงจังเยอะเลยครับผม
แต่ถ้ามีโอกาส
โอเคขอบคุณ
ไอ้นะครับผม
แต่ถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกันอีก
ผมว่าก็ ยังไงก็อยู่แบรนด์เดียวกันอยู่แล้วนะผมว่าก็อาจจะแบบได้ถ่ายสักตัวคู่กันอะไรอย่างงี้ไหมผมว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับผมแล้วตอนถ่ายเดี๋ยวผมคงหายเขินอ่ะ ครับผม
แต่ตอนนี้ยังเขินอยู่
ตอนนี้ก็ผมคุยวันนั้นเสร็จผมก็ คือไม่ได้คุยกับเขาอีกเลย